สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินยำข้าวปุ้นค่ะ เครื่องแน่นๆเด้อค่ะมื้อนี้ มายำกันเลยค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำมะนาวค่ะ นี่เป็นน้ำเชื่อมค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่พริกค่ะพริกป่น ใส่มะเผ็ดกับใส่หลายๆเด้อค่ะ ใส่ปลาทูลงไปค่ะ ตามด้วยเส้นข้าวปุ้นค่ะ เครื่องค่ะ เครื่องแน่นๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นร่วมทะเลเครื่องแน่นค่ะ ตามด้วยผักค่ะ นี่ ซิมค่ะ แซ่บแล้วค่ะ นี่มากินนำกันค่ะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ